สวัสดีค่ะ มากินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะกับขนมนะคะรังผึ้งนะคะเราก็เรียกว่ารังผึ้งแล้วกันมันเป็นเหมือนกับรังๆนี่นะคะวันนี้กินแบบง่ายๆเลยเนาะนี่นะคะข้าวเหนียวกินนี่ค่ะกับหมูปิ้งไม้ละ5 บาทขนมไปด้วยเอาน้ำไม่กินเรากินแต่น้ำเปล่าค่ะซื้อมาจากในห้างยกเป็นแพ็คพริกอร่อยกินน้ำเปล่าดีที่สุดไม่มีผักเลยวันนี้ผักเกลี้ยงตู้เลยไม่ได้ไปตลาดทุกครั้งจะมีผักเราล้างตู้เย็นเราจะโละหมดข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุกครั้งกินข้าวข้าวเหนียวกับพริกร่อเลยไม้ละ5 บาทรถกับข้าวมาขายเสียงดังมากขนมนี่อร่อยค่ะลูกเกดนะคะเนี่ยจานนี้จานเดียวอิ่มแล้วซักผ้าเสร็จแล้วจะไปตากแต่หิวก็เลยกินก่อนแล้วค่อยตาก งานบ้านนี่เยอะนะ ใครว่าทำงานบ้านไม่เหนื่อยเหนื่อยนะคะ จุกจิกจุกจิกงานมันเยอะ มีได้ทั้งวัน กินพริกค่ะ อร่อยเลยเนี่ย กินแบบง่ายๆ ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ใส่ลูกเกด เนี่ยลูกเกด เขามีไส้ข้าวโพดกับไส้ลูกเกด เราก็เลยเอาไส้ลูกเกด น้องหมาเห่าแล้วทะเลาะกัน ถึงเวลาเที่ยงจะเขาหลับนะคะช่วงเที่ยงจะนอนละ11 โมงเที่ยงเนี่ยเงียบไม่ทะเลาะกัน ไส้ลูกเกดนะเนี่ยอร่อย หวานนุ่มๆนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย นี่ไม่ใช่ไหมนะคะมันเป็น เนื้ออยู่ข้างในนะคะสีของลูกเกด อร่อยไปด้วยกันเลยนะคะ เนื้อเขาก็ใส่ไข่นะเนี่ยสงสัย นุ่มมาก กินคู่กับข้าวเหนียว กับข้าวกับข้าว ใครจะซื้อข้าวขอเชิญนะครับ สงสัยจะได้ยินกันนะคะ ขอเชิญซื้อกับข้าวนะครับ หมดแล้ว กินพริกไปด้วยเนาะ เห็นไหม พริกไปด้วย ข้าวเหนียว ป้อนเดียวพอ เผ็ดค่ะ อร่อย กินแล้วก็อร่อย ผักไม่มีกินพริกแทน เผ็ด ตอนแรกไม่เผ็ด ตอนนี้เผ็ดแล้ว ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะคะ